ตองตอง ตองตองเป็นไรอะตอง ค่อยๆเดินนะ
เอ้าตอง เป็นไรหรือเปล่าลูกทำไมหน้าซีดแบบเนี้ยไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า
ตอนที่ตองทำสวนอยู่อะครับแม่จู่ๆตองเขาก็เป็นลมไป ผมพาตองไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าน้ำตาลในเลือดต่ำอะครับ
เอ้าเหรอตองทำไมแบบนั้นน่ะลูกเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าตอนเช้าก่อนจะไปทำงานให้กินข้าวก่อนก็ไม่ยอมฟังแม่เป็นไงทีนี้เป็นลมเป็นแล้งเลยวันหน้าวันหลังต้องพักผ่อนเยอะๆนะลูกนะ
ใช่ตอง ถ้าตองอยากกินอะไรอะตองบอกแม่พี่ได้เลยนะเดี๋ยวแม่พี่จะทำให้กิน
นั่นน่ะสิลูกแล้วตอนนี้แม่ก็เตรียมกับข้าวไว้บนโต๊ะเลยนะไปกินข้าวไปลูกไป
แม่กับพี่น็อตไปกินกันก่อนเลยค่ะ ตองน่าจะยังไม่กินนะคะตองว่าจะขึ้นไปพักผ่อนซะหน่อย
ตอง ตองเป็นอะไรอะตองเจ็บท้องเหรอ
น็อต ตองก็เป็นซะอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเกิดไม่กินข้าวนั่นก็ไม่หายปวดท้องสิแม่อุตส่าห์ทำให้เต็มโต๊ะเลยนั่นน่ะ
แม่หยุดพูดเถอะครับตอนนี้ตองเขาป่วยอยู่นะแม่ก็ไปกินข้าวคนเดียวไปเดี๋ยวผมไปดูตองก่อน
ไอ้น็อตไอ้น็อต สมน้ำหน้า
ตอง ตองเป็นยังไงบ้าง ยังเพลียอยู่ไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะ เหลือแค่เพลียๆง่วงๆนิดหน่อยนี่แหละค่ะ
นี่ตองผอมลงไปหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าอาหารที่แม่พี่ทำไม่ถูกปาก
คือว่า
ตอง เดี๋ยวพี่ไปทำสวนก่อนนะ
ค่ะเดี๋ยวตองตามไปนะ
โอเคจ้ะ
แม่คะเดี๋ยวตองทำเองค่ะ
ไม่ต้องอะตองฉันทำเอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตองทำเองดีกว่าค่ะแม่ แม่ทำอาหารเผ็ดเกินไปเช้าๆแบบเนี้ยตองกินไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ตองฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำนะทำไมแกพูดแบบเนี้ย
คือ ตองไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะแม่
แล้วแกหมายความว่ายังไงฉันได้เห็นว่าช่วงนี้แกสองคนงานยุ่งๆฉันก็เลยอยากช่วยไงพวกแกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไงนี่แกไม่เห็นความดีฉันเหรอ
ตองขอโทษค่ะแม่ ตองผิดเองละค่ะ งั้นแม่ทำก็ได้ค่ะ อืม ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แม่พี่ทำอาหารอร่อยมาก แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ ตองก็เลยกินอะไรไม่ค่อยลงอ่ะ พี่ไม่ต้องกังวลนะคะ ตองไม่เป็นไรหรอก
ก็จริง ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยอะ ตองก็พักผ่อนเยอะๆนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานต่อก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ตองก็น่าจะทำงานได้แล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นอะไร ตองก็พักผ่อนไปเถอะนะ อย่าหักโหมตัวเองมากเลย ถ้าอยากกินอะไรก็บอกแม่พี่
ค่ะ
นอนเถอะนะ
น็อตทำอะไรอยู่ล่ะน่ะ
อ้าวคุณไมค์สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ มาหาผมถึงที่บ้าน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกพอดีฉันได้ยินมาว่าตองไม่ค่อยสบาย ก็เลยจะมาถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับผม ช่วงนี้ตองเขาอ่อนเพลียง่ายอะครับ น้ำตาลในเลือดต่ำ
อ่ะนี่ฉันซื้อยาบำรุงมาให้ตองมันด้วยนะก็ให้มันกินด้วยล่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณไมค์
ไม่เป็นไรจ้ะแล้วถ้าว่างๆเนี่ยก็พาตองมันไปหาหมอในเมืองบ้างนะเป็นแบบนี้บ่อยๆอ่ะไม่ดีหรอก เรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะมาบอกฉันก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการให้
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกยังไงนายกับตองก็ทำงานมาให้ฉันตั้งนาน งั้นฉันไปนะ
ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับ
พี่นิดฉันมีอะไรจะเมาให้ฟังนะพี่เวลาฉันทำกับข้าวให้ลูกสะใภ้ฉันกินอ่ะเขาไม่ชอบกินนะพี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฉันใส่พริกเลยสิพี่นิด และที่สำคัญอ่ะฉันใส่เยอะด้วยนะ
โถยายฟ้า แกใส่พริกซะขนาดนั้นน่ะมันไม่เกินไปหน่อยหรอ
ช่วยไม่ได้นะพี่ก็ฉันไม่ชอบขี้หน้ามันตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยแล้วเวลาฉันทำกับข้าวน่ะฉันก็เลยต้องใส่พริกเยอะๆไงพี่อย่างเช่นวันนี้นะฉันทำข้าวต้มให้มันกินใช่ไหมแล้วฉันก็ใส่พริกลงไปตั้ง3 ทัพพีนะพี่ปรากฏว่าไงรู้ไหมมันไม่แตะแม้แต่คำเดียวพอมันหิวมากมันก็เลยเป็นลมไงพี่นิดแล้วทีนี้ตาน็อตก็เลยพาไปโรงพยาบาลสรุปแล้วหมอว่าไงรู้ไหมน้ำตาลในเลือดต่ำ
ยายฟ้ามันไม่แรงไปหน่อยหรอ
ไม่แล้วพี่เอาจริงๆปะฉันหมดความอดทนกับมันแล้วนะพี่นิดเวลามันอยู่กับลูกชายฉันสองคนน่ะโอ้โหมันออดอ้อนละลีละลิกขัดหูขัดตาฉัน ขอ
แม่ ผมได้ยินที่แม่พูดหมดแล้วนะ
เออยายฟ้าฉันขอตัวก่อนนะพอดีเมื่อกี้ฉันทำงานบ้านค้างไว้
นี่น็อตแกโผล่มาแบบนี้ได้ไงฮะแม่ตกใจหมดเลย
แม่นั่นแหละที่ทำให้ผมตกใจผมไม่คิดเลยว่าแม่จะเลวแบบนี้แม่ทำแบบนั้นกับตองได้ยังไงครับ
ทำไม ฉันจะทำไม่ได้ล่ะ
ผมไม่คิดเลยว่าแม่จะเป็นคนแบบนี้ ผมผิดหวังในตัวแม่มากแม่ย้ายไปอยู่บ้านพี่บิ๊กเลยหรือไม่ก็ไปอยู่บ้านญาติคนไหนก็ได้ แม่อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกครับแม่ทำให้ตองไม่สบายใจ
นี่น็อตแกกล้าไล่ฉันออกจากบ้านงั้นเหรอฮะทำไมแกเป็นลูกเนรคุณแบบนี้วะ
ก็ดูสิ่งที่แม่ทำกับตองสิครับ ถ้าแม่ตองเขารู้เข้าอะ ว่าลูกสาวเขาโดนรังแกแบบเนี้ยแม่ของตองจะรู้สึกยังไง ผมถามแม่อยู่เนี่ยแม่ได้ยินไหม
น็อต เดี๋ยวถ้างั้นแม่จะปรับตัวใหม่แล้วกันแม่จะไม่ทำอีกแล้ว
ถ้าแม่คิดจะเปลี่ยนใจได้จริงๆอะ เราค่อยคุยกันทีหลังครับ
น็อตแม่ขอโทษแม่สัญญาต่อไปแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารให้ตอง แม่ก็มาช่วยผมทำอาหารด้วย แม่ครับครัวอยู่นู่น
อ๋อ จ้า
ตอง ตอง
พี่น็อต นี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตอง พี่ขอโทษตองด้วยนะ ที่พี่ปกป้องตองไม่ได้เลยอะ
นี่ พี่รู้ความจริงแล้วเหรอ
ตอง ทำไมตองไม่บอกพี่ล่ะ ว่าแม่พี่รังแกตองขนาดเนี้ย อันเนี้ย คุณมายเขาเอาอาหารเสริมมาให้พี่เพื่อเอามาให้ตองอะ อ่ะ พี่อะ รู้สึกผิดมากเลยอะ พี่จะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเด็ดขาด พี่ขอโทษนะตอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ไม่ต้องขอโทษหรอก พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด มันจบแล้วค่ะ มันผ่านไปแล้วนะ
ตอง ตองจะใจดีเกินไปแล้วนะ ถ้าจะใจดีแบบนี้ก็ใจดีให้มันถูกคนหน่อย ถ้าคราวหน้าแม่พี่มารังแกตองแบบนี้อีกอะตองก็ต้องมาบอกพี่ หรือไม่ตองก็โต้ตอบกลับไปหน่อย พี่ไม่อยากเห็นตองมาโดนรังแกแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็ห้ามรังแกตองของพี่
ค่ะ ตองเข้าใจแล้ว
ไอเด็กโง่เอ้ย
ค่ะ แค่เราดูแลกันแบบนี้ก็พอแล้วค่ะ ตองก็แค่อยากให้ครอบครัวเราอบอุ่น
พี่สัญญา ต่อไปเนี้ย พี่จะดูแลตองให้ดีที่สุด จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก บางครั้ง เราก็ต้องยอมเงียบเพื่อเลี่ยงปัญหา แต่ในบางครั้งเราก็ต้องพูดออกมาเพื่อแก้ไขในสิ่งที่โดนกระทำ